เออพี่ว่าจะลำพึง
โอ้โหมารยาทดีนะไอ้เต่า
โอ้
นอบน้อมนอบน้อม
ดูสิ
รอบน้อมน่าดู
ผู้ชายอะไร
ลำพึงจ๋า
จ้า
พี่เจอหน้าลำพึงก็ดีแล้ว พี่เนี่ย มีความในใจจะมาบอกลำพึงจ้ะ
พี่พี่พี่ไพมีความในใจเหรอจ้า
ใช่
มีอะไรก็รีบพูดมาเลยจ้า
จะบอกตั้งนานแล้วแต่ว่าไม่กล้าโอกาสดีแล้วนะพี่จะถามลำพึงว่าลำพึง เออลำพึงเข้าส้วมหรือยังจ๊ะ
ตายแล้วดูสิ
ตายแล้ว
อะไรเนี่ย
ทุกทีเลยกูเจอหน้าทีไรไม่กล้าบอก
อื้อหือ
ใจตกปลาม้าทุกที
ปามา
เต่า
ฮะ
มานี่หน่อย
ว่าไงเพื่อน
ไม่กล้าบอกรักเขาอะ
ไม่กล้าบอกใช่ไหม
ช่วยหน่อยได้ไหม
มาเอางี้เดี๋ยวเต่าสอน เต่าพูดเลยไป เดี๋ยวเองพูดตามเลยนะ
พูดตามเต่าเหรอ
เออมีมีประสบการณ์อยู่
ไม่ไม่ใจนะโอเคโอเคโอเค
เออเออ
ประสบการณ์มันเยอะ
มันต้องไงก่อนอะ
เออเออเออไอ้ตรงไป
อ่า
เดินไหม
ฮะ
ไปใกล้เขาดิ
น่าเกลียดตรงอะไรอย่างเงี้ย
ไปใกล้สิ
ไอ้เต่า
ด้วยนะ
ไปใกล้เขาส
กูอายเขาเนี่ยมึงอะไรของมึงนี่
ิ การบอกรักผู้หญิงอ่ะเราต้องอยู่ใกล้ผู้หญิง
เออไอ้บ้านี่โอ๊ย
ฮะยังไม่ได้ผากเลย
เอากูกันกูกันไว้ก่อนไง
เออ เออไปเข้ามาเข้ามา
นั่นมันน้องนั่นน่ะ
เออ
สวัสดีจ้าลำพึง
สวัสดีจ้ะลำพึง
สวัสดีจ้ะ
เออคือว่าลำพึงจะไปไหนจ๊ะ
เออคือว่าลำพึงจะไปไหนจ๊ะ
อ๋อลำพึงกับพี่สาวกำลังจะไปเที่ยวตลาดจ้ะ
แล้วลำพึงกินข้าวหรือยังจ๊ะ
แล้วลำพึงกินข้าวหรือยังจ๊ะ
ดูสิพี่ไพตั้งแต่เช้านะลำพึงยังไม่ได้กินข้าวเลยจ้ะ
นานเขาทางแล้วเขาทางมาแล้วเออ
เออ
คือว่าลำพึงไปบ้านพี่ไพสิ
คือว่าลำพึงเนี่ย ไปบ้านที่ไพสิ
จะดีเหรอจ๊ะ
ดีสิจ๊ะ เดี๋ยวพี่ไพเนี่ยจะทำกับข้าวให้กิน
ดีสิจ้าที่ไพเนี่ยจะทำกับข้าวให้กิน
ว่าไงว่าไง
ไหน
ว่าไงเขาว่าไง
ไหนเขาว่าไงอะ
จะไปเหรอ
เออเออเออไปก็ได้จ้ะ ไป
อ่าเป็นไงเข้าทางกันแล้ว
ดูสิ
เออ
เป็นผู้หญิงนะพี่
เดี๋ยวพี่ไพเนี่ยจะทำไอ้นี่ให้กินนะ
อยากกินฝีมือใช่ไหม
เดี๋ยวพี่ไพเนี่ย จะทำไอ้นี่ให้กินนะ
เจ้าฟ้าฝักฟัดเย็นฟ้าฟักฝัด
เช้าฟาดผักฟักเย็นฟ้าฟักผัด
มึงพูดตามที่กูพูดดี
ทำทำเหรออะไร
เออเอ้า เจ้าฟาดฝักฟัดเย็นฟาดฝักฝัด
เช้าฟาดผักฟักเย็นฟาดฟักผัด
โอ้โหมึงพูดตามกูพี่
โมโหพ่อมึงตาย
คิดว่ายังไงอ่ะ
เนี่ยมึงพูดตามมึงดูปากกูนะ
กูไม่ชัดเหรอ
เออพูดไม่ชัดดูปากเต่านะ
ชัดชัดๆอ่ะอ่ะอ่ะไงพี่
เออชัดๆเจ้าฟาดฝักฟัดเย็นฟาดฝักฟัด
เช้าฟาดผักฟักเย็นฟาดฟักผัด
โอ้โห
โอ้จริง
ตายตายไอ้แพนสอนดิ
เอ้า
โอ้โหมึงสอนไม่ได้เรื่องไอ้เต้า
เอ้ย
โอ้ไม่ชัดเลย
ไม่ได้เรื่อง
พูดไม่ชัดเหรอ
เออนี่
ตายแล้วแย่เลย
ไผ่อย่าพูดตามแพนเลยนะ
แค่สอนได้ใช่ไหม
ประสบการณ์เยอะกว่าไอ้เต่าอีก
โอ้โห เรื่องไซส์ในโชคชนเลย
โอ้ยถนัดเลยแหละ
สอนสอนหน่อย
เออลำพึงจ๋า
แล้วพึงจ๋า
จ๋า
ถ้ากินข้าวเสร็จแล้ว
ถ้ากินข้าวเสร็จแล้ว
พี่ไพจะพาลำพึงไปล้างถ้วย
ล้างชามพอ
รีบไป
ล้างชามพอ
ถ้วยดีกว่า
จะพาลำพึงไปล้างถ้วย
เอาเชียวเช้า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 
อะอะไรนะ
เอาเชียวเช้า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 
ชามเขียวข้องเช้า ชามขาวข้องค่ำ
โอ้โหไอ้ไพ
อะไร
มึงเรียนโรงเรียนไหนมาวะ
ทำไมอ่ะ
ครูที่ไหนสอนพูดไม่รู้เรื่องเลย
พูดว่าอะไรนะ
ทำเฉียวทำเช้าเช้าเช้าทำเช้า
ชามเขียวข้องเช้า ชามขาวข้องค่ำ
แน่ดูดูป้าทำเฉียวทำเช้าเช้าเช้าทำเช้า
ชามเขียวข้องเช้า ชามขาวข้องค่ำ
ตายอย่างนี้ตายเต้า นี่เปลี่ยนเปลี่ยน
มึงไม่ชัดอีกเหรอ
ไม่ชัดเปลี่ยนคำ
โอ้โหตายแล้วเป็นเป็นคำเลย
ลำพึงจ๋า
ลำพึงจ๋า
จ้า
พี่จะพาลำพึง
พี่จะพาลำพึง
ไปกินของดีที่เมืองสุพรรณ
ไปกินของดีที่เมืองสุพรรณ
แตงแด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 งแจ๋
แต่สุดแต่แต่แดงแฉ
เร็วคนนี้แตงสุดแดงแดงแจ๋
แดงสุดแต่แดงแฉ
เอาให้เร็วคนนี้แตงสุดแดงแดงแจ๋
แดงสุดแต่แต่แดงแฉ
พอเหอะมันจะแดงอย่างอื่นนะสิ
เฮ้ยเฮ้ย แม่
จะไม่ฟัง
แม่อย่าคิดต้น
มึงพูดอะไรไปเนี่ย
แตงสุดแดดแตกแดงแจ๋
มึงพูดไปแล้วเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
เขาอัดวิดีโอไว้อย่าไปลงเฟซบุ๊กนะ
ตายต่อด้วย
อื้อหือเอางี้นี่
อะไร
ตามใจเลย ตามใจตัวเองเลยเออ
ตามใจนะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการเอง
เออ